สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมแชมป์ธนพลเหมือนเดิมนะครับนี่ EP 2 แล้วครับคุณผู้ชมครับแชมป์ก็ยังอยู่ที่เดอะพาริโซปิ่นเกล้าเหมือนเดิมเลยนะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับถ้าสมมติเกิดว่านึกถึงบริษัทครับที่รับเหมาตกแต่งภายใน หรือว่างาน interior ครบวงจร ให้นึกถึง Together Design 88 นั่นเองนะครับวันนี้ฮะมีบ้านหนึ่งหลังของลูกค้าครับที่ให้เราช่วยดูแล อยากจะรู้ว่าลูกค้าต้องการดีไซน์แบบไหน และให้เราตกแต่งอะไรตามแชมป์ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับพี่เจครับ
สวัสดีครับพี่แชมป์
สวัสดีครับโอ้เจอกันอีกแล้วนะฮะอ่ะโอเค
ครับผม
ตอนนี้ EP 2 นะครับพี่เจฮะงั้นบ้านหลังนี้ถามเลยแล้วกันคำดีไซน์ยังไงบ้างครับพี่เจ
ครับ ตัวนี้นะครับตัวโครงการของบ้านหลังนี้งานดีไซน์เรายังเป็น classic and luxury อยู่ครับตอนนี้หน้างานของเราไปได้ประมาณ
ครับ
40% แล้ว
40% แล้ว
ครับผมส่วนตัวนี้งานดีไซน์คล้ายๆบ้านหลังเก่าครับ EP 1 แต่ว่าจะมีความแตกต่างเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยว
ครับครับผม ครับ
detail เนี้ยเราอาจจะต้องเข้าไปดูอีกทีครับครับผม
แต่ที่ผมสะดุดตาคือตั้งแต่ด้านหน้าของเราตรงนี้
ครับ
อันนี้คือเป็นที่จอดรถถูกไหมฮะ
อันนี้คือตัวเดิมของโครงการอ่ะด้านหน้าที่ยื่นออกมา
ครับ
จะสั้นนะครับแต่ลูกค้าต้องการให้เพิ่มพื้นที่
ครับครับ
ขึ้นมาหน่อยเราก็ต่อเติมในส่วนของตัวหลังคาลงจอดรถเพิ่มเติมครับ
สำหรับใครที่รักรถนะฮะไม่อยากให้รถตากแดดเพราะอย่างที่รู้กันด้านนี้คืออาจจะรับแดดสักนิดนึง
ครับผม ครับ ใช่ครับ
นะครับก็ต้องต่อเติมนะครับโอเคตอนนี้ผมว่าเราเข้าไปดูด้านในกันเลยดีกว่า
ครับผม
ไปครับพี่เจนำเลยฮะ
ครับเชิญครับ
เข้ามาด้านในครับคุณผู้ชมครับเริ่มตั้งแต่จุดนี้เลยพี่เจครับอันนี้มีการตกแต่งอะไรยังไงบ้างครับจุดนี้
ผมบอกก่อนว่ามันเป็นพื้นที่โล่งใช่ไหมครับขวามือเราก็จะเป็นตัวบันไดคราวนี้เราดีไซน์ตัวตู้ฮะเพื่อปิดตัวฉากกั้นบันไดไว้แล้วก็เป็นตู้โชว์แบ่งเป็น5ส่วนนะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ผนังด้านนี้เราก็จะดีไซน์คล้ายๆกันแต่เป็นตัวดีไซน์หลอกให้เหมือนตู้ฮะ
ประตูนี้เป็นประตูเดิมไหมครับพี่เจ
ตัวนี้เป็นประตูเดิมครับแต่งานดีไซน์เราจะตกแต่งในส่วนของผนังตกแต่งทั้งหมดเลยฝั่งนี้
ครับครับ โห
แล้วก็ตกแต่งด้วยพื้นตรงนี้เป็น border งานดีไซน์แล้วก็
ครับ
เป็นหลุมฝ้าแล้วก็ chandelier ห้อยลงมา
ตามคอนเซปต์ที่ลูกค้าต้องการ
ถูกต้องครับ
หรูหรา luxury อันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยทีเดียวอ่ะเข้ามาด้านในเสร็จปุ๊บมีห้องต่อไปมีตรงไหนตรงโซนไหนอีกบ้างครับพี่เจครับ
ก็จะมีห้องรับแขกทางนี้ครับ
ห้องรับแขกไป
อันนี้จะเป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่นนะครับตัวนี้อย่างเช่นที่เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับจะเป็นตัวผนังตกแต่งที่อยู่ห้องนู้นใช่ไหมที่จะดีไซน์คล้ายตู้
อือฮึ อ่าฮะ ครับ
โชว์ฝั่งอันนี้จะเป็นผนังอีกด้านหนึ่งของผนังนั้นครับ
อ๋อ
เราก็จะดีไซน์เป็นตู้โชว์จริงๆเลย
ตัวนี้เป็นมุมทีวีแน่นอน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ตัวนี้ก็จะมีตู้แล้วก็ผนังก็จะเป็นผนังหินอ่อนนะครับ
ครับ
ด้านข้างก็จะเป็นตัวซ่อนไฟ LED อีกทีครับ
ครับผมเพิ่มความ luxury ให้ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นด้านนอกนี้เขาทำเป็นอะไรครับพี่เจ
เดิมเลยนะครับจะเป็นสนามหญ้าข้างบ้าน
ครับ
ตอนนี้ลูกค้าเขาต้องการเป็นแบบห้องรับรองที่มันดู private มากขึ้นนะฮะส่วนนี้จะเป็นส่วนต่อเติมเป็นห้องกระจก ทั้งห้องเลยครับทั้ง3ด้านเลยแล้วก็ตัวหลังคาก็จะเป็นหลังคากระจกอีกที
ครับ นี่ไงที่ผมบอกคุณผู้ชมเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าจริงๆแล้วบริษัทของเราอันนี้เนี่ยไม่ได้ทำแค่ตกแต่งอย่างเดียวงานโครงสร้างแบบนี้ถ้าสมมติเกิดว่าคุณผู้ชมต้องการ
ครับ
ที่จะทำห้องขึ้นมาใหม่ทางบริษัท Together Design 88 ก็สามารถจัดให้ได้เหมือนกันมาด้านในบ้านกันต่อแล้วกันพี่เจเดี๋ยวเราพาไปชมหน่อยแล้วกันครับว่าห้องต่อไปเป็นห้องอะไรครับ
ครับผม
และบริเวณนี้ที่พี่เจพาเรามาก็คือห้องนอนชั้นล่างเหมาะอย่างยิ่งเลยฮะสำหรับบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุอยู่ด้วยต้องเดินไปชั้น 2นั่นเองห้องนี้ถือว่าสวยงามและขนาดกำลังดีมากๆเลยทีเดียว
ใช่ อย่างแรกเลยเราแบ่งฟังก์ชันนะครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้เราจะแบ่งเป็นพื้นที่ของเตียงส่วนปลายเตียงเราก็จะดีไซน์เป็นตู้ทีวีผนังทีวี
ครับ
ติดเป็นลามิเนตลายหินอ่อนแล้วก็สแตนเลสฉลุลายทีครับด้านข้างก็เป็นกระจกเงา
ครับ
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวตู้โชว์แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็จะเป็นตัวโต๊ะเครื่องแป้งที่อยู่หน้าห้องน้ำอีกทีครับแล้วก็ตรงนี้เราก็จะมีดีไซน์ตัวหลุมฝ้าข้างบนด้วยเพื่อให้มิติห้องมันดูสูงขึ้น
ครับ อ๋อ ครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันเลยละกันพี่เจมาเลยครับผม
ครับผมเชิญครับ ตัวนี้ฟังก์ชันเราจะเป็นตัวห้องอาหารนะครับตัวนี้ก็จะเป็นผนังทีวีครับตกแต่งด้วยกระจกกัดลาย
อ่าฮะ ครับ
ลวดลายแล้วก็เป็นผนังตกแต่งมีไฟกงไฟกิ่งด้านข้างครับตรงนี้เพิ่มเติมเราจะทำเป็นตัว
ครับ
border ยาวเลยครับเพื่อรับกับตัวโต๊ะอาหารที่ยาว
ครับ อ่า
แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นตัวงานดีไซน์ของหลุมฝ้า
อ่าฮะ
ตรงนี้ลูกค้าต้องการเป็นพื้นที่พักผ่อนนะฮะ
อ่า
เราก็เลยมีงานดีไซน์เป็นตัวลานระเบียงไม้เป็นตัวน้ำตก
แสดงว่าถ้าสมมุติเกิดว่าตัวนี้เป็นโต๊ะอาหารแล้วโซนนี้กระจกเก็บเอาไว้หรือว่าออกครับ
ตรงนี้จะเป็นตัวประตูครับที่จริงอ่ะงานดีไซน์ตัวกระจกของโครงการอ่ะเป็นประตูได้อยู่ใช่ครับ
อือฮึ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเกิดว่าอะไรที่สามารถเก็บเอาไว้ได้แล้วช่วย save งบได้ก็สามารถพูดคุยกับทางทีมงานของเราได้นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์เนาะพี่เจเนาะเพราะฉะนั้นสำหรับบ้านไหนที่มีพื้นที่และอยากจะแบบได้จุดนั่งพักผ่อนชิลๆเวลาที่เรากลับมาจากทำงานเหนื่อยๆก็สามารถทำได้เหมือนกันฝั่งนี้เป็นอะไรครับ
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เตรียมอาหารนะครับที่จริงอ่ะตรงนี้จะเป็นพื้นที่เตรียมอาหารที่แยกจากตัวครัวไทยของโครงการอีกทีนะครับตรงนี้เราจะแบ่งพื้นที่ระหว่างโต๊ะอาหาร
ครับ
กับตัวพื้นที่เตรียมอาหารด้วยเป็นเคาน์เตอร์บาร์
ถ้ามันเป็นอะไรง่ายๆก็สามารถแกะปุ๊บใส่จานตรงนี้แล้วก็มาเสิร์ฟที่โต๊ะตรงนี้ได้เลย
ครับ ตรงนี้จะเป็นบิวเป็นตู้เก็บของแล้วก็จะเป็นตัวตู้เย็น
คือขนาดเท่ากับตู้เย็นเลยใส่เข้าไปเพื่อความสวยงามนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับแล้วฝั่งนี้ฮะพี่เจ
ถูกต้องครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเคาน์เตอร์มีซิงค์น้ำ
ครับ
นะฮะแล้วก็มีช่องเก็บจานเก็บช้อนแล้วก็มีตู้
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ครัวเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราตามพี่เจเข้าไปดูด้านในกันต่อเลยแล้วกันครับอยู่ตรงนี้เลยเชื่อมกันเลยไปครับ
ตัวนี้ตัวเดิมของโครงการนะครับเขาก็จะมีตัวเคาน์เตอร์
อือฮึ ครับ
ครัวธรรมดาปกติ
อ่าฮะ
นะฮะอันนี้เรามาบิวเพิ่มในส่วนของตัวหน้าบานเพื่อให้เข้ากับงานดีไซน์ของตัวบ้าน
ครับ อ่า
แต่ยังคงตัวโครงของเคาน์เตอร์เดิมไว้นะครับแล้วก็เตาไฟฟ้ากับตัว
ครับครับ
hood ที่เป็นของเดิมเราก็ยังคงไว้
ครับ อ่า
เราก็มาบิวในส่วนของตู้เก็บของ
ครับ
ตู้ลอยครับเพิ่มเติมเข้าไป
แต่เห็นพี่เจเกริ่นๆกับผมคร่าวๆว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีแค่ครัวไทยตรงนี้อย่างเดียว
ถูกต้องครับ
มีอีกเหรอฮะ
ใช่ครับมีครับ
โอ้โหงั้นเดี๋ยวให้พี่เจพาไปดูหน่อยแล้วกันครับว่าอยู่โซนไหน
ครับผม อันนี้ทางตัวโครงการเดิมอ่ะเขาดีไซน์มาในส่วนของหลังบ้านส่วนของแม่บ้านของอะไรพวกนี้ครับ
ครับ อ่าฮะ
ตัวนี้ตอนแรกเป็นผนังโล่งหน้าห้องน้ำแม่บ้านใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
เราก็บิวเป็นตู้เก็บของ
ครับ
แล้วก็ทำตัว support ตัวเครื่องซักผ้าอีกทีเป็นโซนซักล้างครับ
ก็ดีไซน์ด้านนอกของเขาก็คือเน้นเป็นสีขาวทองโอ้สุดยอดแล้วตรงเนี้ครับพี่เจฮะบริเวณนี้คือ
ตรงนี้จะเป็นส่วนต่อเติมด้านหลังบ้านครับที่จริงอ่ะตัวเดิมของโครงการเดิมครับ
ครับ
ก็จะเป็นปั๊มน้ำเป็นโซนซักล้างตากผ้าอย่างเงี้ยครับแต่อันนี้คือเราบิวใหม่
อ่าฮะ
ก่อสร้างใหม่
ครับ
เราทำเป็นตัวห้องครัวไทยแยกนะจากตัวในบ้านอีกทีเอาไว้สำหรับทำอาหารที่มีกลิ่นหนักเป็นของแม่บงแม่บ้านอะไรอีกทีฮะใช่ครับ
ครับ ต่อเติมเพิ่มใช้คำว่าต่อเติมเพิ่มดีกว่างั้นเดี๋ยวตอนนี้เราเข้าไปดูชั้น2กันดีกว่าพี่เจ ผมอยากเห็นแล้วว่าห้องนอนใหญ่และห้องนอนชั้นบนเนี่ยเขามีดีไซน์แบบไหนบ้าง
ครับผม
ไปครับพี่เจนำเลยฮะ
เชิญครับ
และก่อนที่เราจะขึ้นไปชมชั้น2นะครับคุณผู้ชมครับเรามาดูในโซนของทางขึ้นบันไดก่อนละกันตรงนี้เรามีการบิ้วอะไรบ้างครับพี่เจครับ
ตัวนี้เราก็ตกแต่งในส่วนของผนังด้านข้างนะครับเพื่อให้เข้ากับงานดีไซน์ตัวบ้านทางด้านตัวหลังตู้นี้ด้านข้างใต้บันได
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ดีไซน์ตัวตู้เก็บของด้านข้างบันไดเพิ่มอีกทีครับตัวนี้ก็เป็นผนังตกแต่งคลาสสิก luxury นะครับด้านล่างก็จะติดเป็นตัวกระจกเงา GRP เพื่อทำให้ดูมิติมันกว้างขึ้นอีก
ครับ การที่เราต้องการให้พื้นที่ในบ้านของเราหรือว่ามันมี space มากขึ้นเราก็ใช้กระจกมาติดให้มันดูมีมิติมากยิ่งขึ้น
ครับ
นี่คือแค่ชั้นล่างนะฮะข้างบนครับคุณผู้ชมครับก็สวยงามไม่แพ้กันเดี๋ยวให้พี่เจนำเลยแล้วกันครับนะครับ
ครับ
ชั้น2ตรงนี้ถ้าสมมติเกิดเราขึ้นมาจากบันไดเลี้ยวขวามาปุ๊บเห็นตู้ก่อนเลย
ใช่ครับ
อันนี้คือก็บิ้วใหม่หมด
ใช่ครับเป็นงานบิวตู้ทั้งหมดเลยครับเป็นตัวตู้โชว์
ครับผม ตัวนี้เป็นโซนบริเวณอะไรครับ
ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นชั้น2ครับ
ครับ
ตัวนี้พื้นที่เขาดีมากเลยเขาเป็นพื้นที่โปร่งโล่งมาก
อ่าฮะ ใช่คือผมจะบอกว่าขึ้นมาบ้านหลังนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันดูโล่งดูโปร่งดูมีพื้นที่มากๆเลยทีเดียว
ด้านตรงนี้ก็จะเป็นตัวผนังทีวีด้านข้างก็จะเป็นระเบียงตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของโซฟานั่งดูทีวีนั่งพักผ่อนอีกแต่ว่าตรงนี้มันจะได้ตัวมุมมองของตัวโถงทางเข้ามี
อ่าฮะ ครับ
chandelier มีหลุมฝ้าที่ทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้นไปอีก
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจมากๆทีเดียวและด้านนี้ครับพี่เจฮะอันนี้เป็น
อันนี้จะเป็นห้องนอน 4ครับ
ห้องนอน4ชั้นนี้มีทั้งหมดกี่ห้องนอนครับ
ห้องนี้จะมีทั้งหมด4ห้องนอนครับ
ห้องนี้คือห้องนอนเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้เราจะบิวในส่วนของผนังหัวนอนตู้ทำงานโต๊ะทำงานแล้วก็ตู้โชว์แล้วก็ตัวแบ่งห้องระหว่างส่วนของ
ครับ
walk-in closet ครับแล้วก็ตู้เสื้อผ้าหน้าห้องน้ำ
เตียงน่าจะอยู่ฝั่งนี้ถูกไหมครับห้องนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะมีความน่ารักเรียบหรูดูดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันเลยละกันไปเลยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ห้องนี้ก็ถ้าถามถึงเรื่องของดีไซน์ก็จะมีความใกล้เคียงกับห้องนู้น
การแบ่งฟังก์ชันใกล้เคียงกันครับส่วนงานดีไซน์เราก็ยังคงความ
อ่าฮะอ่าฮะ
luxury อยู่
ครับผมนะฮะแต่ว่าที่เห็นแล้วก็จะรู้สึกว่ามีความแตกต่างออกไปก็คือเรื่องของโทนสีแล้วก็นี่เลยไฮไลท์ของเราคือตรงนี้
ใช่ครับ
ผนังทีวีตรงนี้นั่นเองที่เรามีการเบิ้ลผนังขึ้นมาเนี่ยเพื่ออะไรอะครับพี่เจฮะตรงนี้
ที่จริงก็แค่ต้องการให้มันดูเด่นขึ้นครับแล้วก็ด้านข้างเราก็ติดเป็นตัวไฟเพื่อส่อง
หัวนอนอยู่ฝั่งไหนฮะอันนี้ห้องนี้
หัวนอนจะอยู่ฝั่งนี้ครับ
หัวนอนอยู่ฝั่งนี้อันนี้คือบริเวณโต๊ะทำงานแล้วก็อันนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าต่างๆครับผมโอเคงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องที่3ของชั้น2กันเลยแล้วกันครับว่าจะมีความแตกต่างจากห้องที่1และห้องที่2มากน้อยแค่ไหนไปเลยครับ
ครับผม ใช่ตู้เสื้อผ้ามีโต๊ะเครื่องแป้งเหมือนกันครับ ครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็นหัวนอนป่ะครับ
ใช่ครับจะเป็นตัวผนังของหัวเตียง
ตรงนี้ ผนังหัวเตียง อันนี้คือเราบิ้วขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
ใช่ครับเพื่อทำให้มันมีมิติ
เดี๋ยวเราก็ต้องทำฝ้าใหม่เหมือนกัน
ใช่ครับเดี๋ยวเราทำ
ใช่ไหมครับ
drop ทำเป็นหลุมฝ้างานตกแต่งอีกทีครับ
ห้องนี้จะเน้นไปในโทนสีอะไรครับห้องนี้
จะออกแนวสีเทาประมาณนี้ครับ
ก็เรียกว่าเปลี่ยนโทนสีจาก2ห้องที่ผ่านมานะฮะห้องนี้ก็จะดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะฮะที่ถือว่าน่าสนใจมากๆแต่ก่อนที่เราจะเข้ามาห้องนี้เมื่อกี้ผมแอบเห็นด้านซ้ายมือเป็นห้องพระเหรอครับ
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวผมให้พี่เจพาไปดูห้องพระหน่อยละกันนะฮะรู้สึกว่าที่นี่ห้องพระก็บิ้วใหม่ทั้งหมดเหมือนกันมาครับคุณผู้ชมครับบริเวณนี้คือบริเวณห้องพระนั่นเองนะครับ
ครับผม ครับผม เราได้ฟังก์ชันมาว่าอยากให้เป็นห้องพระเราก็เลยทำตัวซุ้มโค้งเพื่อทำให้มัน ดูเป็นห้องมากขึ้นนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตู้พระด้านข้างก็จะเป็นตู้โชว์ด้านข้างตรงกลางก็จะเป็นมีซ่อนไฟครับเดิมทีตรงนี้จะเป็นตัว
ครับครับ
หน้าต่างเดิมของโครงการตอนนี้เราปิด ไปแล้วฮะ
โอ้สุดยอดเลยนะฮะนี่ก็คือบริเวณโซนห้องพระนั่นเองตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อเลยนะครับว่าหลายคนเนี่ยคงอยากจะเห็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นั่นก็คือห้องนอนใหญ่นั่นเองหรือว่า Master Bedroom นั่นเองไปเลยครับพี่เจครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องนอนใหญ่หรือว่า Master Bedroom เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องนี้ถามก่อนเลยฮะพี่เจฮะว่าเราได้เพิ่มดีไซน์ในส่วนไหนบ้างครับ จุดไหนบ้างครับ
ของโครงการเดิมเราเป็นห้องโถงโล่งๆอย่างเดียวเลยครับ
ครับ
ไม่ได้มีงานตกแต่งอะไรเลย
อ่าฮะ
พอเดินเข้ามาเราจะเห็นในส่วนนี้ก่อนใช่ไหมครับ
ครับครับ
ส่วนด้านตรงนี้ก็จะเป็นตัวผนังหัวนอนเราก็จะมีดีไซน์พวกกระจกสแตนเลสฉลุลายแล้วก็
ผนังหัวนอน ครับ
มีไฟซ่อนส่วนตัวผนังตรงนี้
ครับ
ที่จริงอ่ะมันจะเป็นตัวช่องเว้าออกไปตรงระเบียงหน้าห้องลูกค้าไม่ต้องการใช้อย่างนั้น
ครับ
ตรงนี้เราเลยดีไซน์เป็นตัวโซฟากั้นเป็นผ้าม่านปิดรับแสงอีกทีฝั่งนี้จะเป็นตัวปลายเตียงเราก็ดีไซน์เป็นตู้วางตู้โชว์แล้วก็เป็นผนังทีวีฮะ
อ๋อ อืม ครับ
ส่วนตัวหน้าต่างเรายังคงไว้เหมือนเดิมแต่เราจะทำเป็นตัวบานสไลด์เพื่อปิดช่องรับแสงมา
ครับ แล้วข้างบนล่ะครับตัวฝ้า
ตัวนี้ก็จะเป็นงานดีไซน์ของหลุมฝ้าเหมือนกันนะฮะเหมือนทุกห้องเลย
ครับ ครับผมแล้วก็มีติด chandelier กัน
ตรงนี้เราบิวขึ้นมาเป็นผนังกั้นเพื่อแบ่งตัว area ระหว่างห้องแต่งตัวกับห้องนอนให้มันชัดเจนขึ้นตัวนี้เราจะไม่ได้ปล่อยโล่งอย่างนี้ครับตรงนี้จะเป็นตัวประตูสไลด์บานใหญ่เลยครับ
ครับ ก็คือจะมีโต๊ะในโซนของคุณผู้หญิงนั่งแต่งหน้านะครับแล้วก็ด้านซ้ายนี้ก็คือเป็นช่องใส่ของก็อย่างที่พี่เจบอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับคุณผู้ชมครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเสร็จไปแล้วแค่ 40% เท่านั้นใช้เวลาประมาณ2เดือน 2-3 เดือน
ประมาณนั้นครับ
น่าจะครบ 100% ครับและหลังจากครบ 100% เมื่อไหร่แชมป์จะพาคุณผู้ชมมารีวิวบ้านหลังนี้แบบจุใจแบบเต็มๆทุกซอกทุกมุมกันอีกหนึ่งรอบอย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณพี่เจมากๆนะครับ
ครับยินดีคัรับ
ขอบคุณคร บ และนี่ก็เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับถ้าสมมติเกิดว่าเสร็จครบ 100% เมื่อไหร่แชมป์จะพาคุณผู้ชมครับกลับมาเยี่ยมชมบ้านหลังนี้อีกอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมครับคุณผู้ชมครับถ้านึกถึงบริษัทตกแต่งภายในและงาน interior ครบวงจรครับให้นึกถึง Together Design 88 นั่นเองครับรวมทั้งนะฮะขอฝากช่องทางการติดต่อหน่อยละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook IG YouTube รวมทั้งเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับครั้งหน้าแชมป์จะพาไปบ้านหลังไหนติดตามให้ดีแล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ